อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ เลวีนิติบทที่สี่บทที่ห้าและมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ ข้อที่ยี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ด ประจำวันที่แปดกุมภาพันธ์ เรามาเริ่มกันที่เลวีนิติบทที่สี่ครับ เครื่องบูชาลบล้างบาปพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าถ้าผู้ใดทำบาปโดยไม่เจตนาต่อพระบัญญัติประการหนึ่งประการใดของพระยาเวห์ที่ทรงห้ามไว้และเขาได้ทำผิด ข้อหนึ่งข้อใดถ้าปุโรหิตผู้รับการเจิมไว้ทำบาปย่อมนำความผิดมาสู่ประชาชนเนื่องจากบาปที่เขาทำให้เขา นำโคหนุ่มไร้ตำหนิมาถวายแด่พระยาเวห์เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป ให้เขานำโคนั้นมาที่ประตูเต็นท์นัดพบเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และขอให้เขาเอามือวางบนหัวโคตัวนั้นและให้เขาฆ่า โคเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และปุโรหิตผู้รับการเจิมไว้จะนำ เลือดส่วนหนึ่งของโคนั้นมาที่เต็นท์นัดพบปุโรหิตจะเอานิ้วจุ่มเลือดแล้ว ปะพรมหน้าม่านวิสุทธิสถานเจ็ดครั้งเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และปุโรหิตจะนำเลือดเล็กน้อยเจิมเชิงงอนแท่นเผาเครื่องหอม ซึ่งอยู่ในเต็นท์นัดพบเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ส่วนเลือดโคที่เหลือนั้นเขาจะเทลงที่ฐาน ของแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวซึ่งอยู่ที่ประตูเต็นท์นัดพบ แล้วเขาจะเอาไขมันทั้งหมดออกจากโคตัวที่เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปนี้คือไขมันที่หุ้มเครื่องในและ ไขมันทั้งหมดที่อยู่บนเครื่องในส่วนไตทั้งสองของไขมันที่ติดอยู่ไตที่ติดอยู่กับไตซึ่งอยู่ที่บั้นเอวและให้เขาตัดไขที่อยู่เหนือตับนั้นออกพร้อมกับไต และให้และปุโรหิตจะเผาสิ่งเหล่านี้บนแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แต่หนังของโคพร้อมกับโคเนื้อหัวขาเครื่องในและมูลของมันคือโคทั้งตัวนี้ให้เขานำออกไปนอกค่ายที่ยังไม่มีมลทินที่ทิ้งมูลเถ้าและให้ใส่ ฟืนสุมไฟเผาเครื่องบูชาบนฟืนบนมูลเถ้า ถ้าชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดทำผิดโดยไม่เจตนาและความผิดถูกปิดบัง จากสายตาของที่ประชุมคือพวกเขาได้ทำผิด พระบัญญัติข้อหนึ่งข้อใดที่พระยาเวห์ทรงห้ามทำพวกเขาจึงมีความผิด เมื่อความลำบากที่พวกเขา ได้ทำนั้นเป็นที่จักขึ้นให้มีที่ประชุมถวายโคหนุ่มตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปให้นำโคนั้นมาที่หน้าเต็นท์นัดพบและบรรดาผู้ใหญ่ของมนุษย์ ขอไปครับและบรรดาผู้ใหญ่ของชุมนุม ชุมนุมชนจะเอามือวางบนหัวของโคเฉพาะโคนั้นเฉพาะพระยาเวห์และให้ฆ่าโคตัวนั้นเสียเฉพาะพระยาเวห์ และปุโรหิตผู้รับการเจิมไว้จะนำเลือดส่วนหนึ่งของโคมาที่เต็นท์นัดพบ และปุโรหิตจะเอานิ้วจุ่มเลือดและประพรมผ้าม่านเจ็ดครั้งเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และ ปุโรหิตจะนำเลือด เล็กน้อยเจิมเชิงงอนแท่นบูชาซึ่งอยู่ในเต็นท์นัดพบเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ส่วนเลือดที่เหลือนั้นเขาจะเทลงที่ฐานแท่น ของเครื่องแท่นบูชาเผาทั้งตัวซึ่งอยู่ที่ประตูเต็นท์นัดพบ และเขาจะเอาไขมันออกไปจากโคนั้นหมดนำไปเผาเสียบนแท่น ให้เขาทำกับโคตัวนี้เหมือนทำกับโคที่ถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปโดยวิธีนี้ปุโรหิตจะลบล้างบาปของชุมชุมนุมชน แล้วเขาทั้งหลายจะได้รับการอภัย แล้วปุโรหิตจะนำโคออกไปนอกค่าย และเผาเสียอย่างกับเผาโคตัวก่อนเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปของที่ประชุม ถ้าผู้นำทำบาปคือทำผิดพระบัญญัติข้อหนึ่งข้อใดของพระยาเวห์พระเจ้าของเขาที่ ทรงห้ามทำโดยไม่เจตนาเขาจึงมีความผิด ถ้าได้เขารู้ถึงความผิดที่เขาได้ทำนั้นแล้ว ก็ให้เขานำเครื่องบูชาเป็นแพะหนุ่มที่ไร้ตำหนิตัวหนึ่งมาถวาย ให้เขาเอามือวางบนหัวแพะและให้ฆ่าแพะในซึ่ง เขาฆ่าเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์เป็นเครื่องบูชา ลบล้างบาปปุโรหิตจะเอานิ้วจุ่มเลือดบางส่วนของเครื่องบูชาลบล้างบาปนำไปเจิมเชิงงอนของแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเทเลือดที่เหลือนั้นที่ฐานของเครื่องแท่นบูชาเผาทั้งตัว และให้เขาเผาไขมันทั้งหมดบนแท่น เช่นเดียวกับเผาไขมันเครื่องสันติบูชาโดยวิธีและปุโรหิตจะลบล้างบาปของผู้นำและเขาจะได้รับการอภัย ถ้าสามัญชนคนหนึ่งทำบาปโดยไม่เจตนาคือทำผิดพระบัญญัติข้อหนึ่งข้อใดของพระยาเวห์ที่ทรงห้ามทำเขาจึงมีความผิดเมื่อได้แจ้งให้เขารู้ถึงบาปซึ่งเขาได้ทำแล้วให้เขานำเครื่องบูชาของเขาเป็นแพะสาวตัวหนึ่งที่ไร้ตำหนิมาถวายเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปที่เขาได้ทำไปนั้นและเขาจะเอามือวางบนหัวของเครื่องบูชาลบล้างบาปและข้างและฆ่าเครื่องบูชา ลบล้างบาปนั้นในที่เดียวกับเครื่องบูชาเผาทั้งตัวปุโรหิตจะนำเอานิ้ว ปุโรหิตจะเอานิ้วจุ่มเลือดแพะนั้นไปเจิมเชิงงอนแท่นเครื่องบูชา เผาทั้งตัวและเทเลือดทั้งหมดลงที่ฐานของแท่นนั้นและเขาจะเอาไขมันออกจาก ออกจนหมดอย่างที่เอาออกจากเครื่องสันติบูชาและปุโรหิตจะเผาไขมันนั้นบนแท่นเป็นกลิ่นพอพระทัยแด่พระยาเวห์ปุโรหิตจะลบล้างบาปของคนนั้นและเขาจะได้รับการอภัย ถ้าเขานำลูกแกะมาเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปก็ให้เขานำลูกแกะตัวเมียมา ตัวเมียไร้ตำหนิมาและเขาจะเอามือวางบน หัวของเครื่องบูชา ลบล้างบาปและฆ่ามันเสียเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปในที่ซึ่งในที่ซึ่งเขาฆ่าเครื่อง เขาฆ่าเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและปุโรหิตจะเอานิ้วจุ่มเลือดเครื่องบูชาลบล้างบาปนำไปเจิมเชิงงอน แท่นของเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเทเลือดทั้งหมดลงที่ฐานของแท่นนั้น และเขาจะเอาไขมันทั้งหมดออกออกอย่างที่เขาไขมันของลูกแกะจากเครื่องสันติบูชาและปุโรหิตจะเผาไขมันบนแท่นบนเครื่องบูชาด้วยไฟของพระยาเวห์และปุโรหิตจะลบล้างบาปของคนนั้นซึ่งเขาได้ทำและเขาจะได้รับการอภัย เลวีนิติบทที่ห้าถ้าผู้ใดทำบาปหรือได้ยินคำประกาศเรียกพยานโดยที่เขารู้เห็นหรือเรื่องในเหตุการณ์ที่เป็นคดีแต่เขาไม่ยอมให้การให้การ ให้การเขาต้องรับ โทษความผิดของเขาหรือผู้ใดแตะต้องสิ่งที่เป็นมลทิน จะเป็นซากสัตว์ป่าที่เป็นมลทินหรือซากสัตว์เลี้ยงเป็นมลทินหรือซากสัตว์ที่เคลื่อนที่ติดพื้นดินที่เป็นมลทินโดยไม่ ไม่ทันรู้ตัวเขาจึงเป็นมลทินและมีความผิดและถ้าเขาแตะต้องมลทินของคนจะเป็นสิ่งที่ ก็ทำตามที่ได้เขาเป็นมลทินโดยไม่รู้ตัวแล้วรู้ทีหลังเขายังคงมีความผิด ถ้าคนใดเผลอตัวกล่าวคำสาบาน ว่าจะทำชั่วหรือดีหรือเผลอตัวกล่าวคำสาบานใดๆโดยไม่ยั้งคิด แล้วเขานึกขึ้นได้ภายหลังเขามีความผิดในเรื่องนั้นๆเมื่อผู้ใดมีความผิดเรื่องหนึ่งเรื่องใดตามที่กล่าวมานี้ก็ให้เขาสารภาพบาปที่เขาได้ทำและให้เขาทำเครื่องบูชาเป็นค่าปรับสำหรับบาปซึ่งเขาได้ ทำนั้นมาถวายแด่พระยาเวห์จะเป็นสัตว์ตัวเมียจากฝูงลูกแกะหรือแพะ ลูกแกะหรือแพะก็เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปได้โดยวิธีนี้ปุโรหิตจะลบล้างบาปของเขา ถ้าเขาไม่สามารถถวายลูกแกะตัวหนึ่งได้ก็ให้เขานำนก เขาสองตัวหรือนกพิราบสองตัวมาถวายพระยาเวห์เพื่อชดใช้บาป ของเขานกตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปและนกอีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ให้เขานำนกทั้งสองตัวนี้มาให้ปุโรหิตปุโรหิตจะถวายนกตัวที่เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปก่อน โดยบิดหัวนกหลุดออกจากคอแต่ไม่ทำให้ขาดและให้เอาเลือด เครื่องบูชาลบล้างบาป ปะพรม ข้างแท่นบูชาเล็กน้อยส่วนเลือดที่เหลือ เหลือให้ไหลออกที่ฐานแท่นบูชานี้เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป แล้วเขาจะถวาย นกตัวที่สองเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวตามกฎเกณฑ์ และปุโรหิตจะ ลบล้างบาปของเขาที่เขาได้ทำและเขาจะได้รับการอภัย แต่ถ้าเขายังไม่สามารถนำนกเขาสองตัวหรือนกพิราบสองตัวมา ก็ให้เขานำแป้งอย่างดี หนึ่งกิโลกรัมเป็น เครื่องบูชาลบล้างบาปซึ่งเขา ได้ทำนั้นห้ามเขาใส่น้ำมันหรือวางเครื่องกำยานบนแป้งเพราะเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปขอให้เขานำแป้งมาให้ปุโรหิต และปุโรหิตจะเอาแป้ง กำมือหนึ่งเป็น ส่วนอนุสรณ์และเผาบนแท่นเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป เช่นนี้แหละปุโรหิตจะลบล้างบาปของเขาซึ่งเขา ได้ทำในเครื่องเรื่องหนึ่งที่เรื่องหนึ่งเรื่องใดที่กล่าวมาแล้วและเขาจะได้รับการอภัยส่วนที่เหลือนั้นจะเป็นของปุโรหิตเช่นเดียวกับธัญบูชา เครื่องบูชาชดใช้บาปพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าถ้าผู้ใด ทำการไม่ซื่อตรงและทำบาปโดยไม่เจตนาต่อบรรดาสิ่งบริสุทธิ์ของพระยาเวห์ให้ผู้นั้นนำแกะตัวผู้ปราศจากตำหนิเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปมาถวายแด่พระยาเวห์ ให้เจ้าประเมินราคาเป็นเงินเชเคลตามเชเคลของสถานนมัสการเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาป ผู้นั้นชดใช้ความผิดที่เขาทำต่อสิ่งบริสุทธิ์และเพิ่มอีกหนึ่ง ในห้าของราคาของสิ่งบริสุทธิ์นั้นนำมามอบแก่ปุโรหิต และปุโรหิตจะลบลบล้างบาป ของเขาด้วยแกะตัวผู้ที่ถวายเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปเขาจะได้รับการอภัย ถ้าผู้ใดทำความผิด กฎพระบัญญัติข้อหนึ่งข้อใดของพระยาเวห์ที่ทรงห้ามถึงแม้ทำโดยไม่รู้ตัวเขามีความผิดและต้องรับโทษความผิดของเขา ให้ผู้นั้นนำแกะ ตัวผู้ปราศจากตำหนิมา จากฝูงให้ปุโรหิตตามที่ เจ้าได้ประเมินราคาเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาป ปุโรหิตจะลบล้างบาปของเขาตามคำสั่งตามความผิด ซึ่งเขาได้ทำโดยไม่เจตนานั้นและเขาจะได้รับการอภัยเครื่องบูชานี้เป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปเพราะเขาได้ทำบาปต่อพระยาเวห์ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ด การเสด็จมาของบุตรมนุษย์ แต่พอความทุกข์ลำบากในวันเหล่านั้นหมดแล้วดวงอาทิตย์จะมืดไปและดวงจันทร์จะไม่ไม่ไม่มี ไม่ส่องแสงและดาวทั้งหลายจะตกจากฟ้าสวรรค์และบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในฟ้าสวรรค์จะถูกทำให้หวั่นไหว เมื่อนั้นหมายความเมื่อนั้นหมายสำคัญของแห่งบุตรมนุษย์จะปรากฏขึ้นในท้องฟ้ามนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะทุกโศกเราจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาบนเมฆในท้องฟ้าทรงฤทธานุภาพและทรงพระรัศมี อย่างยิ่ง และพระองค์จะทรงส่งทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระองค์มาด้วยเสียงแตรที่ดังมากและให้รวบรวมคนทั้งหมด ที่พระองค์ ทรงเลือกไว้แล้วจากทั้งสี่ทิศตั้งแต่ที่สุดฟ้าข้างหน้าจนถึงที่สุดฟ้าข้างโน้น บทเรียนจากต้นมะเดื่อจงเรียนอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อเมื่อใดที่กิ่งของมันเริ่มแตกหน่ออ่อนและออกใบ ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้จะถึงแล้วเช่น เช่นเดียวกันเมื่อท่านทั้งหลายเห็นสิ่งทั้งหมดนี้แล้วก็ให้รู้ว่าพระองค์เสด็จมาใกล้จะถึงประตูแล้ว แล้วบอกความจริงกับท่านว่าคนในยุคนี้จะไม่ล่วงลับไปก่อนทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น ฟ้าดินจะล่วงไปแต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไป ความจำเป็นในการเฝ้าระวังแต่ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลาแม้แต่บรรดาทูตสวรรค์หรือพระบุตรมีแต่พระบิดาองค์เดียวเพราะว่าสมัยของโนอาห์เคยเป็นอย่างไรเมื่อบุตรมนุษย์เสด็จมาก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าก่อนวันน้ำท่วมนั้นคนทั้งหลายพา พากันกินดื่มกันสมรสกันและยกให้เป็นสามีภรรยากันจนถึงวันที่โนอาห์เข้าไปในเรือใหญ่ และน้ำท่วมกวาดเอาพวกเขาไปทุกคนโดยไม่ทันรู้ตัวอย่างไรเมื่อบุตรมนุษย์เสด็จมาก็จะเป็นอย่างนั้นเวลานั้นชายสองคนอยู่ที่ทุ่งนาจะถูกรับไปคนหนึ่งและถูกละทิ้งไว้คนหนึ่ง หญิงสองคน โม่แป้งอยู่ด้วยกันจะถูกรับไปคนหนึ่ง ถูกละทิ้งไว้คนหนึ่งเพราะฉะนั้นพวกท่านจงเฝ้าระวังอยู่ ขอไปครับเพราะฉะนั้นพวกท่านจงเฝ้าระวังอยู่เพราะท่านไม่รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกท่านจะเสด็จมาเวลาไหนจงจำไว้ว่าถ้าเจ้าของบ้านรู้ว่าขโมยจะมาในเวลาไหนจะ เขาจะเฝ้าระวังอยู่ไม่ให้บ้านถูกงัดเข้าไปได้เพราะเหตุนี้พวกท่านจึงเตรียมพร้อมเพราะในเวลาที่ท่านไม่คิดไม่ฝึกไม่ฝันนั้นบุตรมนุษย์จะเสด็จมา บ่าวที่ซื่อสัตย์หรือบ่าวที่ไม่ซื่อสัตย์ใครเป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์และฉลาดที่นายตั้งไว้เหนือบ่าวอื่นๆเพื่อจ่ายอาหารตามเวลา เมื่อนายมาพบเขาทำอย่างนั้นบ่าวคนนั้นก็เป็นสุข เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่านายจะ นายจะตั้งเขาไว้ให้ดูแลทรัพย์สินของทั้งหมดของท่านแต่ แต่บ่าวชั่วนั้นคิดในใจของเขาว่านายของ ข้ามาชั่วและเริ่มต้นโบยตี เพื่อโบยตีเพื่อนบ่าวและกินดื่มอยู่กับพวกขี้เมา นายของบ่าวคนนั้นจะมาในวันที่เขาไม่คิดในชั่วโมงที่ไม่รู้และจะลงโทษเขาอย่างหนักและจะขับไล่ให้ไปอยู่ในที่ของผู้คนหน้าซื่อใจคดซึ่งที่น่าจะมีแต่การร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันที่แปดกุมภาพันธ์อาเมน